ความสุภาพบุรุษของทศกัณฐ์ที่มีมากกว่าพระราม วิถีสุภาพบุรุษ Gentlemen Story เรื่องราวดีๆของคนแมนๆ บทประพันธ์เรื่องรามเกียรติ์ที่เราทุกคนเคยได้ยินมาเนี่ยตามท้องเรื่องแล้วจะเป็นสงครามระหว่างมนุษย์ที่นำทัพโดยพระรามซึ่งเป็นร่างอวตารของพระนารายณ์เนี่ยต่อสู้กับยักษ์ที่นำทัพโดยทศกัณฐ์ร่างเกิดใหม่ของนนทกชนวนเหตุของสงครามเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อทศกัณฐ์ไปลักพาตัวนางสีดาที่เป็นภรรยาของพระรามมาที่กรุงลงกาเพราะว่าตัวทศกัณฐ์เนี่ยดันไปหลงรักนางสีดาและอยากได้มาเป็นของตัวเองพระรามจึงต้องไปตามทวงนางสีดากลับคืนมาจนกลายเป็นสงครามที่เราได้เห็นกันนี่แหละครับกองทัพของพระรามเนี่ยมีทหารเป็นเหล่าวานรโดยที่ทหารเอกก็คือหนุมานส่วนฝ่ายทศกัณฐ์ก็มีบรรดาเหล่ายักษ์ทั้งหลายมาร่วมสู้ด้วยซึ่งทุกคนเนี่ยก็คงพอจะคาดเดาได้นะครับว่าพระเอกเนี่ยก็คือพระรามส่วนทศกัณฐ์ก็คือตัวร้ายของเรื่องนี้แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูเหตุการณ์ที่บ่งบอกว่าทศกัณฐ์เนี่ยเป็นสุภาพบุรุษที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักยิ่งกว่าพระรามอีกนะครับ เหตุการณ์แรกก็คือตอนที่ทศกัณฐ์ไปช่วยยกเขาไกรลาศที่เอียงจนกลับมาตั้งตรงได้เหมือนเดิมเนี่ยเขาได้รับรางวัลจากพระอิศวรด้วยการประทานนางมณโฑที่เป็นบริวารของพระแม่อุมาให้ระหว่างทางกลับกรุงลงกาพาลีพญาวานรเนี่ยได้เห็นนางมณโฑเข้าก็เลยเกิดถูกใจและไปฉุดนางมณโฑมาเป็นของตัวเองและขืนใจนางมณโฑจนตั้งครรภ์นะครับโดยความรักต่อนางมณโฑเนี่ยทศกัณฐ์จึงไปขอให้ฤาษีอังคตผู้เป็นอาจารย์ของพาลีให้ไปขอนางมณโฑคืนซึ่งพาลีก็ยอมคืนแต่โดยดีครับทศกัณฐ์ก็ได้นางมณโฑคืนและไม่เคยรังเกียจนางมณโฑแม้ว่านางจะเสียตัวให้กับพาลีจนตั้งครรภ์ก็ตาม เหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นในช่วงที่สงครามระหว่างทศกัณฐ์กับพระรามกำลังดุเดือดนะครับทศกัณฐ์เนี่ยเป็นฝ่ายที่เพลียงพล้ำทำท่าจะแพ้อยู่หลายครั้งนางมณโฑเมื่อได้เห็นดังนั้นก็เลยคิดจะช่วยทศกัณฐ์โดยการตั้งพิธีหุงน้ำทิพย์ที่ตัวเองได้เรียนมาจากพระแม่อุมาเพื่อช่วยทศกัณฐ์ในการรบครับแต่ในพิธีหุงน้ำทิพย์เนี่ยมีข้อแม้ที่สำคัญอยู่ประการหนึ่งก็คือต้องห้ามร่วมรักกันเด็ดขาด ฝ่ายพระรามเมื่อรู้ว่านางมณโฑกำลังตั้งพิธีหุงน้ำทิพย์เนี่ยหนุมานทหารเอกของพระรามก็ได้คิดอุบายเพื่อจะทำลายพิธีนี้โดยการปลอมตัวเป็นทศกัณฐ์ไปหลอกนางมณโฑว่าพระรามเนี่ยพ่ายแพ้กลับเมืองไปแล้วและหนุมานในร่างของทศกัณฐ์เนี่ยก็ได้ร่วมรักกับนางมณโฑผลก็คือพิธีหุงน้ำทิพย์เนี่ยก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จครับฝ่ายทศกัณฐ์เองพิธีก็ล่มแถมเมียก็ยังมาเสียตัวให้ลิงอีกแต่ด้วยความรักต่อนางมณโฑทศกัณฐ์ก็ยังไม่รังเกียจนางและไม่ถือโทษโกรธนางแต่อย่างใด เหตุการณ์สุดท้ายที่จะทำให้เราเนี่ยสงสารทศกัณฐ์มากๆก็คือในช่วงท้ายๆก่อนที่ทศกัณฐ์จะแพ้เนี่ยหลังจากสัตตลุงและตรีเมฆพ่ายแพ้กับพระรามแล้วนางมนโทรู้ดีว่าทศกัณฐ์กำลังจะแพ้ศึกจึงขอให้ทศกัณฐ์เนี่ยยอมคืนนางสีดาให้กับพระรามแต่ทศกัณฐ์ก็ไม่ยอมครับและเตรียมการทำพิธีอุโมงค์ซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยจะต้องบำเพ็ญขันติธรรมพระรามเมื่อทราบเรื่องก็เลยสั่งให้สุครีพนิลนนท์และหนุมานเนี่ยไปก่อกวนพิธีด้วยการหยอกล้อให้ทศกัณฐ์ตะบะแตกครับแต่ทำยังไงเนี่ยทศกัณฐ์ก็ยังทนได้ครับลิงทั้งสามเนี่ยจึงไปพาตัวนางมนโทมาอยู่เบื้องหน้าของทศกัณฐ์ก่อนจะรุมย่ำยีนางมนโทต่อหน้าของทศกัณฐ์จนในที่สุดด้วยความรักเมียเนี่ยทศกัณฐ์ก็ทนไม่ไหวครับตะบะแตกจนพิธีก็ล่มไปแต่ถึงอย่างนั้นทศกัณฐ์ก็ยังคงไม่รังเกียจนางมนโทอยู่ดีครับ และนี่คือเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นความเป็นสุภาพบุรุษและมีรักมั่นคงของพญายักษ์ทศกัณฐ์และถึงแม้ว่าจะหลงรักนางสีดาหัวปักหัวปั๊มแค่ไหนเนี่ยแต่ทศกัณฐ์เองก็ไม่เคยขืนใจนางสีดาและดูแลนางอย่างดีอีกด้วยในขณะที่พระรามเนี่ยหลังจากเอาชนะทศกัณฐ์และได้ตัวนางสีดากลับคืนมาแล้วสิ่งแรกที่พระรามทำไม่ใช่การแสดงความรักต่อนางสีดาครับแต่กลับกังวลว่านางสีดาเนี่ยเสียตัวให้กับทศกัณฐ์แล้วหรือยังจึงสั่งให้นางสีดาเนี่ยเดินลุยไฟเพื่อพิสูจน์ว่านางสีดายังไม่เคยมีอะไรกับทศกัณฐ์จริงๆส่วนเหตุการณ์ที่พระรามทำร้ายจิตใจนางสีดาที่สุดเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่นางอาดูลซึ่งเป็นยักษ์ฝ่ายทศกัณฐ์ต้องการจะแก้แค้นจึงได้แปลงกายเป็นนางสนมและอ้อนวอนให้นางสีดาเนี่ยวาดรูปทศกัณฐ์ให้ดูหน่อยหลังจากนั้นนางอาดูลก็เข้าไปสิงในภาพทำให้ไม่สามารถลบภาพได้ครับนางสีดาจึงต้องเอาภาพไปซ่อนใต้ที่นอนแต่สุดท้ายแล้วพระรามก็จับได้จึงโกรธนางสีดามากและหาว่านางสีดาเนี่ยยังมีใจหลงเหลือให้ทศกัณฐ์อยู่จึงสั่งให้พระลักษณ์เนี่ยประหารนางสีดาแล้วควักหัวใจของนางสีดาออกมาด้วยทั้งๆที่นางสีดากำลังตั้งครรภ์ลูกของตัวเองอยู่ พระลักษณ์เองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะประหารนางสีดานะครับแต่นางสีดาเองก็ยืนยันให้พระลักษณ์ทำพระอินทร์เมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยจึงช่วยนางสีดาทำให้พระลักษณ์เนี่ยประหารนางสีดาไม่ได้จนในที่สุดนางสีดาก็รอดตายและไปอาศัยอยู่กับฤาษีวัชมลึกและเมื่อพระรามรู้ความจริงทุกอย่างก็รู้สึกผิดและไปตามง้อนางสีดากลับมานะครับและในที่สุดทั้งสองคนเนี่ยก็กลับมาครองรักกันเช่นเดิม สังเกตไหมครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยทศกัณฐ์เองนั้นถึงแม้จะเป็นตัวร้ายก็จริงแต่มีความเป็นสุภาพบุรุษและบูชาความรักสุดๆในขณะที่พระรามเองเนี่ยดูจะเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจนางสีดามากกว่าด้วยซ้ำทศกัณฐ์เนี่ยรักนางสีดามากครับยอมทรยศวงตระกูลยอมให้เขาเผาบ้านเผาเมืองเพื่อให้ได้นางสีดามาครอบครองส่วนพระรามเนี่ยกลับไม่เชื่อใจนางสีดาครับหูเบาลังเลฟังเสียงของคนอื่นมากกว่าหัวใจของตัวเองสั่งให้นางสีดาเดินลุยไฟเพื่อพิสูจน์ตัวเองแย่ไปกว่านั้นก็คือสั่งให้พระลักษณ์เนี่ยฆ่านางสีดาหลังจากเห็นรูปวาดของทศกัณฐ์โดยไม่ยอมฟังคำอธิบายของนางสีดาเลยแม้แต่น้อย อันที่จริงแล้วเนี่ยยังไงการกระทำของทศกัณฐ์ที่ลักพาตัวนางสีดามาเนี่ยก็เป็นการกระทำที่ผิดนะครับและแน่นอนว่าเขาก็คือตัวร้ายอย่างไม่ต้องสงสัยเลยเพียงแต่ที่เรานำเสนอเรื่องนี้เราแค่ต้องการจะบอกว่าสุดท้ายแล้วทุกคนมีทั้งด้านดีและด้านร้ายอยู่ในตัวไม่มีใครดีสุดขั้วหรือใครชั่วสุดขีดแม้แต่ตัวละครในวรรณกรรมเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นครับและจากเรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกกันแล้วใช่ไหมครับว่าตัวร้ายอย่างทศกัณฐ์เนี่ยช่างเป็นตัวร้ายที่มีเสน่ห์จนเราไม่สามารถเกลียดเขาได้ลงจริงๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องความสุภาพบุรุษของทศกัณฐ์ที่มีมากกว่าพระรามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวิถีสุภาพบุรุษและ Facebook Fanpage วิถีสุภาพบุรุษด้วยนะครับ Gentlemen Story อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ